สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกบอกโปรโมชั่นดีๆนะคะของทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ เพราะว่าเห็นมันมีแคมเปญที่จะถึงนี้ คือ หกเดือนหกนั่นเองนะคะโอ้ยเสียดายอ่ะ คือแบบมาบอกช้าเกินไปอ่ะ คือแบบ จริงๆควรจะบอกตั้งแต่ประมาณกลางกลางเดือนที่แล้วหรือว่าปลายเดือนที่แล้วแล้วอะแต่ว่าวันนี้วันที่หนึ่งแล้วอะคือแบบจะทันกันไหมอะ <laughs> ทันอยู่นะอีกห้าวัน ก็คือจะมาบอกว่าการที่เขาจัดโปรโมชั่นหกเดือนหกนี้นะคะ มันเป็นแบบ มันเป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยอะเพื่อนๆคือแบบลดยิ่งใหญ่ลดกระหน่ำกลางปีลดแบบมีอะไรลดได้คือแบบลดมาแบบขนโปรโมชั่นกันมาแบบหลากหลายแบรนด์ดังเลยนะคะ รวมถึงร้าน ตัวเองนะคะ ก็เข้าร่วมเกี่ยวกับโปรโมชั่นหกเดือนหกด้วยนะคะ ทั้ง ส่วนลดร้านค้าทั้งเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ถ้ามีคนมากด ติดตามร้านเรานะคะ ก็รับไปเลยส่วนลดคูปองนะคะ หรือว่าแม้กระทั่ง flash sale ร้านค้าเองนะคะ อันนี้ก็เข้าร่วมเหมือนกันนะคะ เข้าร่วมทุกๆอันของทาง Shopee เลยนะคะ แล้วก็ของทาง Lazada นะคะ วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับการเก็บโค้ดส่วนลด การการแบบใช้ coin ทั้งของ Shopee นะคะ แล้วก็การเก็บคูปองของ Lazada เองนะคะ แต่ว่าที่ถนัดถนัดเลยก็น่าจะเป็น Shopee นะคะ เพราะว่า ช็อปแบบบ่อยมาก แล้วก็แบบไม่พลาดเลยนะคะ ทั้งแบบตั้งแต่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสอง สามเดือนสาม สี่เดือนสี่ ห้าเดือนห้า หรือว่าที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็คือหกเดือนหกนั่นเองนะคะ ซึ่งหกเดือนหกเนี่ยเป็นการลดที่แบบกระหน่ำลดแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะ ยังไงช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะอยู่บ้านกันใช่ไหมคะ อยู่บ้านกันช้อปปิ้งออนไลน์กันแบบกระหน่ำเลย เพราะว่านี่ก็เหมือนกันค่ะ อยู่บ้านนะคะ มันก็แบบว่างอ่ะ <laughs> พอมันว่างปุ๊บมันก็แบบทำนู่นทำนี่ทำอะไรดีวะ search ดูนู่นดูนี่ พอพอพอเรา search ใช่ไหมของที่เราอยากได้อะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลย คือแบบ คือมันดีอ่ะ <laughs> พอพอเราเห็นนะคะ เราก็อยากได้แล้ว แล้วแบบรูปภาพรูปรีวิวนะคะ วิดีโอคือแบบ เห็นแล้วคืออยากได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก trick การเก็บโค้ด การใช้โค้ดนะคะ ว่าเราเราจะทำยังไงให้ทันนะคะ ในหกเดือนหกนี้นะคะ คือจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ หกเดือนหกนี้ทาง Shopee อะค่ะ เอาเอาเรื่องที่ Shopee ก่อนเนอะ คือหกเดือนหกของทาง Shopee เนี่ย ตอนนี้วันที่หนึ่งเดือนหก เขาอะเริ่มให้เก็บโค้ดเก็บ coin กันได้แล้วนะคะ อย่างเช่น เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่หน้าแรกของทาง Shopee เขาจะมีขึ้นให้ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอขึ้นโชว์ให้ทางนี้ละกัน เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้นะคะ ขั้นขั้นตอนก็คือเพื่อนๆเข้าไปที่หน้าแรก ตรง คือเปิดแอปพลิเคชัน Shopee มาใช่ไหมคะ เข้าไปที่หน้าแรกมันจะมีคำว่าโค้ดส่งฟรี ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปเก็บโค้ดส่งฟรีกันที่นี่ พอคลิกเข้าไปถึง มันจะมีให้กดโค้ดส่งฟรีประจำเดือนก่อน คือประจำเดือนก็คือของทุกๆเดือนนะคะ คือทาง Shopee เขาจะให้โค้ดส่งฟรีมาอยู่แล้ว ซึ่งสามารถใช้ได้ใช้ได้ทั้งเดือนในเดือนนั้นเลย แต่ว่าโค้ดมันก็มีให้เราน้อยเนอะ คือมันไม่พอหรอกเอาจริงๆ มันไม่พอแต่ว่าเราต้องไปแย่งชิงกับตอนเที่ยงวันแล้วก็เที่ยงคืนอีกทีนึง แต่ว่าการแย่งชิงโค้ดทำยังไงนะคะ บอกไว้แล้วนะคะในในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับโปรโมชั่นลับ หกเดือนหก ค่ะตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะมีโค้ดลับอีกเยอะจริงๆที่ ที่ไม่รู้อะค่ะ อันนี้คือโค้ดส่งฟรีนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้าหน้าแรกนะคะ เขาจะมีโค้ดส่งฟรีเฉพาะร้านค้า อันนี้เพื่อนๆก็เข้าไปกดกันได้เลยนะคะ ก็จะมีใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ กันเลย เพราะว่ามันเป็นโค้ด ประจำเดือนอยู่แล้ว อันนี้ก็คือสามารถกด กดเข้าไปรับ โค้ดส่งฟรีได้เลย แล้วก็จะบอกก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆสมัคร Shopee Pay อะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร Shopee Pay โค้ดส่งฟรีมันจะได้เพิ่มมาอีก สาม อันเลย ยังไงก็ ควรที่จะมาควรที่จะสมัคร Shopee Pay แบบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราคุ้มค่ากับการที่เราได้โค้ดส่วนลดค่าจัดส่งฟรีเพิ่มอีก เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการสมัคร Shopee Pay นะคะ ว่าสมัครยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แล้วกันนะคะ เวลามีอะไรดีๆนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นคนแรกเลย อ่า พอเพื่อนๆเก็บโค้ดเสร็จมันจะมีโค้ดส่งฟรี อันนี้เพื่อนๆเก็บแล้วใช่ไหม มันก็จะมีมีโปรโมชั่นจาก partner partner ก็จะมีพวกบัตรเครดิตกสิกร บัตรเครดิต เจ ซี บี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเข้าร่วมกับทาง Shopee นะคะ ในการที่จะ ส่งฟรีให้กับลูกค้าค่ะ ก็สามารถกดเข้าไปเก็บได้นะคะ แล้วก็จะมี จะมีโค้ดส่งฟรีที่เกี่ยวกับของ การใช้งานของ Shopee Pay Wallet อันนี้ที่จะสอนในคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็จะมีการ ชวนเพื่อนมาใช้ Shopee ครั้งแรก เออ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะชวนเพื่อนมาใช้ Shopee ครั้งแรกได้เลย เพื่อนก็จะได้ส่วนลด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณก็จะได้รับฟรีอีก สามสิบ คอย อย่างที่บอกไปแล้วว่า สามสิบ คอยก็เท่ากับ สามสิบ บาทกันเลยนะคะ แล้วก็ร้านที่ โค้ดส่งฟรีอะค่ะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าต้องดูร้านด้วยนะคะว่าร้านนั้นนะคะเข้าร่วมกับการส่งฟรีของทาง Shopee หรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในการเก็บ coin นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Coin Cashback นะคะ แล้วก็เข้าไปทำการเก็บ coin เป็นโค้ดรับเงินคืน แล้วก็จะมี บางบางอันมันก็จะเป็นแบบว่าใช้วันต่อวัน บางอันเขาก็จะบอกว่าให้เริ่มเก็บ coin ตอนนี้ใช้ได้จนถึงวันที่ หก มิถุนาเลย เพราะว่า หก มิถุนาเนี้ยมันก็จะเป็นการลดครั้งยิ่งใหญ่นะคะ แนะนำเลยเพื่อนๆใช้ของ Shopee Reward นะคะ เพราะว่าเขาจะมีโค้ดสิทธิพิเศษเยอะแยะให้เรามากมายเลยนะคะ รวมทั้งการใช้โค้ดส่งฟรี การใช้ coin หรือว่าการที่มีส่วนลดนะคะ คือแบบ เขาก็หนุนหนุนเราอยู่อะค่ะ คือแบบ support เราในตรงนี้ด้วย เออ และที่อยากจะแนะนำอีกอันนึงนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆไปดูในเพจนะคะ มันจะมีเพจหนึ่งอะค่ะที่ครูแบบชอบดูมากเลย เป็นเพจชื่อว่านักตำโปรออนไลน์ คือเพจเนี้ยเขาจะมีโปรเกี่ยวกับทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada นะคะ เวลาที่จะมี coin คืน หรือว่าจะมีแบบโปรโมชั่นอะไรที่แบบราคาถูกเวอร์ค่ะ เขาก็จะ เขาก็จะแบบมีมีมาให้ดูอะค่ะว่า วันนี้วันนี้จะมีอะไรลดราคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีพิกัดการเก็บ โค้ดส่งฟรีการเก็บ coin คืนด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ เขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยค่ะ ก็คือโค้ดหกเดือนหก ก็คือเขาจะให้เราอะสามารถเก็บหกเดือนหกล่วงหน้าได้แล้วใช่ไหม เขาก็จะมีพิกัดให้เรา แล้วเราก็คลิกเข้าไปตามพิกัดที่เขาให้อะค่ะ มันก็จะเป็นทาง มันก็จะเปิดไปที่หน้า Shopee ให้เรา ถ้าใช้ได้ ถ้า ถ้าใช้ได้วันที่หกเดือนหก เขาจะแจ้งเอาไว้ว่าใช้ได้ตั้งแต่วันที่หกเดือนหก เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป ถ้าเพื่อนๆใช้ก่อนก็คือจะยังไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าโค้ดลับนี้มันจะเป็นโค้ดที่สามารถใช้ได้เฉพาะหกเดือนหกเท่านั้นเองค่ะ มีโค้ด ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท คือแบบมันปังมากๆเลยอะค่ะ อันนี้คือทาง Shopee ก็แบบ ลดกระหน่ำแจกกระจายไปเลยค่ะ คือแบบของราคาชิ้นละหนึ่งบาทก็มีนะคะ ของราคาชิ้นละหนึ่งบาทนี่คือแบบ ต้องไปแย่งชิงกันจริงๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะไปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ใครเป็นสายนอนดึกนะคะ ก็ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะคะ เที่ยงคืน หรือว่าใครอาจจะแบบของีบไปก่อน ห้าทุ่มห้าสิบห้าตื่นขึ้นมานะคะ เตรียมไปล้างหน้านะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งแบบยาวๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ของ Lazada นะคะ Lazada ก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะคะ ของโปรหกเดือนหกนะคะ ก็ของทาง Lazada นะคะ เขาก็จะมีคูปองประจำเดือนอยู่แล้ว คูปองประจำเดือนก็เป็นของเดือนมิถุนาใช่ไหม เขาก็จะมีขนส่งขั้นต่ำของเขาอะค่ะ <laughs> ไม่ค่อยถนัด Lazada นะคะ แต่ว่าก็ก็ช็อปออนไลน์กับทาง Lazada อยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเข้าไปนะคะ ก็อย่างอย่างที่แจ้งเอาไว้เบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่นักตำโปรออนไลน์ อันนี้คือเข้าไปบ่อยมาก แล้วเขาก็จะมีพิกัดทางพิกัดกับทาง Lazada ค่ะว่า ถ้าเราจะไปเก็บโค้ดของ Lazada เนี่ย เราจะไปเก็บที่ไหน แล้วก็ตามพิกัดไปเลยนี่ มาแล้วจ้าคูปองหกเดือนหกลดใหญ่กลางปี มาแล้วจ้าเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกว่ารายละเอียดคูปองล่วงหน้า เก็บคูปอง ดีเดย์วันที่หกเดือนหกของ Lazada ดีอย่างนะคะ เขาจะให้เราอะค่ะช็อปแบบยาวๆไปเลยนะคะ เขาจะให้เราช็อปหกเดือนหก เจ็ดเดือนหก แปดเดือนหก คือแบบสามวันติดๆกันไปเลยนะคะ คูปองเขาก็เขาก็คือแจกตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะคะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดนะคะ แล้วเขาจะมีโบนัสลดเพิ่มด้วย เก็บได้สูงสุด สามพันห้าร้อย แน่ คือแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ แบบกลางเดือนเนี้ย เอ้ยไม่ใช่กลางเดือน หกเดือนหกเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าลดกระหน่ำเลยนะคะ ทั้งสองแพลตฟอร์มนี้นะคะ ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ เขาก็จะมีบอกว่าทุกการช็อป ห้าร้อย บาทลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกการช็อป หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังมีโบนัสลดเพิ่มได้อีก แต่ว่าเขาก็ย้ำมานะคะ ย้ำมาให้เพื่อนๆนะคะ เก็บคูปองล่วงหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ เก็บก่อนได้ ไม่ต้องเก็บ เก็บทิ้งไว้ก่อน ได้ใช้แน่นอน อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองกันนะคะ เพราะว่าการเก็บคูปองเนี่ย มันก็ทำให้เราอุ่นใจนะว่า เฮ้ย เรามีคูปองแล้วอยู่ในมืออะไรอย่างนี้ แล้วพอแบบถึงเวลาจริงๆนะคะ ก็รีบไปช็อปนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ดูสินค้าที่เราอะค่ะ อยากได้ไว้ก่อน อยากได้อันไหนนะคะ ก็ให้เลือกไว้ในใจเลย แล้วพอหกเดือนหกมาปุ๊บ เพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้ไม่พลาดการใช้คูปองกันนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้อาจจะมาบอกช้าไปนะคะ เพราะว่าเพิ่งนึกนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ทำคลิปนี้ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่งจะทำคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ที่มาแจ้งช้าเกินไปนะคะ มาแจ้งล่วงหน้าแค่ห้าวันเองอะค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปเก็บคูปองก่อน คูปองแบบดีงามมากบอกไว้เลย ไปเก็บกันนะ